สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoDriveX วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยนตรกรรมระดับโลกที่นิยามคำว่าความหรูหราใหม่ทั้งหมด รถ Convertible สุดพรีเมียมแห่งปีจากอังกฤษนั่นคือ 2026 Bentley Continental GTC รถที่ผสมผสานความสง่างามเหนือกาลเวลาเข้ากับเทคโนโลยีล้ำยุคได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในปี 2026 Bentley ได้นำเสนอ GTC รุ่นใหม่ที่ยกระดับความหรูความแรงและความล้ำสมัยไปอีกขั้นไม่ใช่แค่รถเปิดประทุนธรรมดาแต่เป็นผลงานชิ้นเอกที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Bentley อย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Bentley Continental GTC 2026 รูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบให้โดดเด่น หรูหราและเต็มไปด้วยพลังทุกเส้นสายของตัวถังถูกสร้างขึ้นด้วยความประณีต ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและความทันสมัยได้อย่างลงตัว กระจังหน้าแบบแมทริกขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของ Bentley ที่มาพร้อมไฟหน้า LED ทรงวงรีดีไซน์ใหม่ที่ส่องสว่างราวกับคริสตัล เพิ่มความล้ำยุคและสง่างามในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้ายาวและเส้นสายที่โค้งไหลจากด้านหน้าไปด้านหลัง ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตที่ทรงพลังแต่ยังคงความหรูแบบผู้ดีอังกฤษ ด้านข้างของ GTC 2026 มีเส้นโค้งที่ต่อเนื่องสวยงามตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้าย ตัวถังถูกออกแบบให้มีอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยมเพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ หลังคาผ้าใบแบบ soft top สามารถเปิดปิดได้ภายในเวลาเพียง 12 วินาที และยังเงียบสนิทเมื่อปิดลงวัสดุคุณภาพสูงช่วยกันเสียงลมและความร้อนจากภายนอกได้อย่างยอดเยี่ยม ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วแบบ diamond cut เพิ่มความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ส่วนท้ายของรถดูแข็งแรงด้วยไฟท้ายทรงวงรีเลสดีไซน์ใหม่พร้อมท่อไอเสียคู่และดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ที่เน้นความดุดัน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Bentley Continental GTC 2026 คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งความหรูหราที่ไม่มีใครเทียบได้ ภายในถูกตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้นาป้าเย็บลวดลายเพชร ไม้วีเนียร์แท้ อลูมิเนียมขัดมันและคาร์บอนไฟเบอร์ทุกชิ้นส่วนประกอบด้วยฝีมือระดับช่างศิลป์จากอังกฤษที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด เบาะนั่งคู่หน้าถูกออกแบบให้โอบกระชับ ให้ความสบายสูงสุดพร้อมระบบนวดอุ่นและระบายอากาศปรับได้หลายทิศทาง และยังมีโลโก้ Bentley ปั๊มบนพนักพิงศีรษะเพิ่มความหรูหรา แผงคอนโซลกลางเป็นการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและเทคโนโลยีล้ำยุค หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto และยังมีระบบแสดงผลแบบหมุนได้ที่สามารถสลับระหว่างหน้าจอดิจิทัล มาตรวัดอนาล็อกหรือพื้นไม้เรียบหรูได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส แผงหน้าปัดผู้ขับขี่เป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามความชอบ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้2โทนพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันและแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่ออกแบบมาให้จับกระชับมือ ระบบแสงไฟภายในแบบ Ambient Light สามารถปรับเฉดสีได้หลากหลาย เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะกับอารมณ์ของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ระบบเสียงสุดพรีเมียมจาก Naim ให้คุณภาพเสียงระดับคอนเสิร์ตโอบล้อมทั่วห้องโดยสาร สร้างประสบการณ์ฟังเพลงที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าหลังคาจะเปิดหรือปิดก็ให้เสียงที่ชัดใสไม่ต่างกัน ในส่วนของด้านหลังเบาะผู้โดยสารตอนหลังยังคงความหรูหราไม่แพ้ด้านหน้า ถึงแม้จะเป็นรถเปิดประทุนแต่เบนลี่ได้ออกแบบให้พื้นที่นั่งสบายพร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุเดียวกับด้านหน้า และระบบปรับอุณหภูมิแยกอิสระสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย ด้านขุมพลังของ Bentley Continental GTC 2026 คือหัวใจหลักที่ทำให้รถคันนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและความหรู เครื่องยนต์ W12 ขนาด 6.0 ลิตร twin เทอร์โบพัฒนาใหม่พร้อมระบบ Mild Hybrid ให้กำลังสูงสุดถึง 740 แรงม้า และแรงบิด 1,000 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดแบบ Dual Clutch ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและนุ่มนวล การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 3.3 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 335 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับผู้ที่ต้องการความเบาและคล่องตัวมากขึ้นเบนลี่ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.0 ลิตรให้กำลัง 550 แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ และระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่สามารถปรับระดับความนุ่มนวลได้อัตโนมัติ ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในโหมดคอมฟอร์ตและสปอร์ตระบบควบคุมการทรงตัวแบบ Dynamic Ride Control จะช่วยให้รถยึดเกาะถนนดีเยี่ยมแม้เข้าโค้งด้วยความเร็วสูง เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control Lane Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะทำให้ทุกการขับขี่ของ Bentley GTC 2026 ปลอดภัยและมั่นใจในทุกเส้นทาง ส่วนเรื่องราคานั้น Bentley Continental GTC 2026 จัดอยู่ในกลุ่มสุดยอดรถหรูราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 265,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่น V8 และขึ้นไปถึง 325,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่น W12 hybrid แต่แน่นอนว่าด้วยโปรแกรมการปรับแต่งของ Mulliner เจ้าของสามารถเลือกสีตัวหนังวัสดุและลวดลายภายในได้ตามใจชอบจึงแทบไม่มีเบนลี่คันใดที่เหมือนกันบนโลกใบนี้ สรุปแล้ว 2026 Bentley Continental GTC คือยนตรกรรมที่รวมเอาความหรูความแรงและเทคโนโลยีไว้ในหนึ่งเดียวมันไม่ใช่แค่รถเปิดประทุนแต่มันคือสัญลักษณ์ของรสนิยมความสำเร็จและความเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง Bentley ได้สร้างรถที่ทั้งทรงพลังเหมือนซูเปอร์คาร์แต่ให้ความสบายแบบรถ luxury และยังคงเอกลักษณ์แห่งความเป็นอังกฤษอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณที่รับชมช่อง AutoDriveX ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดหรูจากทั่วโลก เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกมุมของยนตรกรรมระดับตำนาน เช่นเดียวกับ Bentley Continental GTC 2026 รุ่นนี้แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ